สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชิงนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้จะเอาให้จงได้เมื่อแข้งแมนยูรวมพลังกล่อมหนึ่งสตาร์ดังย้ายเข้าโรงละครในความฝันจะได้ไหม เมื่องานนี้ทางด้านของบรรดานักเตะของฝั่งแมนยูตกเป็นข่าวว่าพยายามที่จะโน้มน้าวใจให้ดาวเตะชื่อดังรายนี้ย้ายมาค้าแข้งในโรงละครแห่งความฝันซึ่งงานนี้ดีอาร์แลนติกสื่อชื่อดังรายงานข่าวบอกว่านักเตะของทางด้านทัพปีศาจแดงแมนยูหลายคนมีการติดต่อกับคาร์ลอสบาเรบากองกลางทีมชาติแคเมรูนของไบรตันและก็พยายามโน้มน้าวใจให้เขาย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้ให้จงได้โดยสำหรับบาเรบาในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้กลายเป็นเป้าหมายสำคัญในการที่จะเสริมตำแหน่งนะฮะกองกลางของบริเวณอาโมริมจากการทีมแมนยูหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกับทางด้านของฝั่งไบรตันและแม้ว่าทางด้านของฝั่งไบรตันจะไม่อยากที่จะปล่อยนักเตะคนสำคัญออกไปและก็ตั้งค่าตัวที่สูงถึง หนึ่งร้อยสี่ ล้านปอนด์แต่ว่าแมนยูก็พร้อมที่จะเข้าทาบทามอย่างจริงจังหากได้รับไฟเขียวจากทางด้านของฝั่งไบรตันเพราะว่าตัวนักเตะเองนั้นก็ไม่ได้ปิดโอกาสในการจะย้ายไปร่วมงานกับทัพปีศาจแดงอยู่แล้วทั้งนี้การรายงานข่าวล่าสุดระบุเลยนะว่าแมนยูนั้นดูเหมือนว่าจะใช้การเข้าหานักเตะเป้าหมายด้วยวิธีการใหม่หลังมีนักเตะของทัพปีศาจแดงหลายคนมีการพูดคุยกับทางด้านของฝั่งบาเรบาและก็อธิบายถึงโปรเจกต์ของสโมสรให้กับบาเรบาได้รับฟังเพื่อเป็นการโน้มน้าวใจบาเรบาย้ายมาสู่โรงละครแห่งความฝันช่วงท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะบาเรบามีโอกาสจะย้ายมาที่แมนยูเพราะว่าแฟนๆไม่ใช่สิเพราะว่าทางด้านของฝั่งนักเตะของแต่ละคนของแมนยูอยากได้ตัวเขามาร่วมทีมนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงริโอ เฟอร์ดินานด์บอกได้เลยนะว่าเขาเองก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่แมนยูจะสนใจที่จะเซ็นกองหน้ารายนี้โดยกันนี้ทางด้านของทางฝั่งริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของฝั่งตำนานแมนยูนะฮะได้ออกโรงแสดงความไม่เห็นด้วยอย่างแรงเลยก็ว่าได้ต่อข่าวที่สโมสรเก่ากำลังพิจารณาในตัวของโดมินิก คาเวิร์ส เวอร์วินกองหน้าจากเอเวอร์ตันเข้ามาเสริมแนวรุกโดยทัพปีศาจแดงเพิ่งจะปิดดีลคว้าเบนจามินเชสโกจากไลป์ซิกมูลค่าอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ ล้านปอนด์ซึ่งส่วนหน้าทีมชาติสโลวาเนียก็ถูกวางเป็นตัวหัวหอกหลักของโรเบนอาโมริมทันทีในฤดูกาลนี้หลังจากที่เจ้าตัวนั้นซัดไปมากถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูเมื่อช่วงซีซั่นที่ผ่านมาให้กับทางด้านของทีมจากบุนเดสลีกาอย่างไรก็ตามนะฮะมีการรายงานข่าวบอกว่าแมนยูยังคงมองหาโอกาสในการเสริมแนวรุกเพิ่มเติมและก็ได้พูดคุยกับโดมินิก คาเวิร์ส เรวินที่เพิ่งหมดสัญญากับทางด้านของเอเวอร์ตันและกำลังมองหาต้นสังกัดใหม่โดยมีนิวคาสเซิลและก็ทางด้านของทางฝั่งบริดนะฮะให้ความสนใจในตัวเขาในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ โดยเมื่อชื่อของคาร์เวิร์ต โรวินถูกยกขึ้นมาเฟอร์ดินานด์ก็แสดงออกชัดเจนถึงจุดยืนที่ไม่เห็นด้วยกับการดึงหอกไว้แบบรายนี้มาร่วมบ้านผลบอลยังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดโดยคาร์เวิร์ต โรวินเองรักษาความฟิตไม่ได้ไม่เอาทำไมเราต้องดึงเขามาอยู่กับสโมสรด้วยสโมสรแห่งนี้สร้างขึ้นจากอะคาเดมี่และเราเองนั้นก็มีชิโดโอบีไมสตินอยู่ในทีม ส่งเขาลงเล่นถ้าคุณต้องการผู้เล่นไม่กี่เกมแทนที่จะให้คนที่มีอายุมากกว่าและก็รักษาความฟิตไม่ได้ลงเล่นในขณะนี้ สัญญากับคาร์เวิร์ต โรวินเนี่ยนะด้วยเหตุผลอะไรกันแน่ไม่นะผมขอโทษจริงๆผมไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมากผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยแบบนี้จะส่งข้อความอะไรไปถึงทั้งพรีเมียร์ลีกหรือว่าที่สำคัญกว่านั้นก็คือมันส่งอะไรไปถึงตัวนักเตะในทีมของคุณได้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้บริโอนะฮะก็ขอมาเบรกก่อนว่าอย่าเพิ่งเอาคาร์เวิร์ต โรวินคนนี้เลยไปดูตำแหน่งอื่นดีกว่าไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้เรียบร้อยโรงเรียนจีนเหรอเนี่ยเมื่อดอนนารุม่าตัดสินใจแล้วหลังมีข่าวกับแมนยูและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยกันที่จานลูจิดอนนารุม่านะผมโกลจอมหนึบของ เปแอสเช ตัดสินใจหลังจากที่มีข่าวกับแมนยูและก็แมนซิตี้ในขณะนี้ซึ่งจานลูจิดอนนารุม่าผู้รักษาประตูของปารีสแซงต์แชร์แมงโพสต์อำลาต้นสังกัดในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยท่ามกลางกระแสข่าวได้รับความสนใจจากสองสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างปีศาจแดงแมนยูและก็บริบาสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ ถึงแฟนบอลปารีสทุกคนที่แสนพิเศษในครั้งนี้ตั้งแต่วันแรกที่ผมมาถึงผมเองก็ทุ่มเททุกอย่างทั้งในและก็นอกสนามเพื่อจะให้ได้ตำแหน่งและก็ปกป้องประตูของปารีสแซงต์แชร์แมงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยน่าเสียดายที่ใครบางคนหนึ่งตัดสินใจนะว่าผมไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมและก็มีส่วนร่วมความสำเร็จกับทีมในครั้งนี้ได้อีกต่อไปซึ่งผมเองก็รู้สึกผิดหวังและก็เสียใจเป็นอย่างมากผมหวังว่าจะมีโอกาสได้เห็นหน้าแฟนๆที่สนามปาร์คเดอะแฟรงค์อีกครั้งและจะบอกลาที่ที่ควรจะเป็นหากไม่ได้เป็นเช่นนั้นผมอยากจะให้ทุกคนรู้ไว้นะว่าการสนับสนุนของเขาและความรักของพวกคุณเองนั้นมีความหมายต่อผมมากแค่ไหนผมจะไม่มีวันลืมและผมจะจดจำทุกความรู้สึกในค่ำคืนแสนพิเศษนี้ของพวกคุณที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้านไปตลอดชีวิตถึงเพื่อนร่วมทีมนะครอบครัวด้วยที่สองของผมในครั้งนี้ขอบคุณสำหรับทุกการต่อสู้ทุกเสียงหัวเราะและก็ทุกช่วงเวลาที่เรานั้นได้ใช้ร่วมกันพวกคุณเองก็จะเป็นพี่น้องของผมตลอดไปและการได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้และก็ได้ใช้ชีวิตในเมืองแห่งนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับขอบคุณมากนะปารีสแซงต์แชร์แมงอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ยังกับว่าไว้อะไรไว้รอนะฮะว่าเขานั้นมีโอกาสจะย้ายทีมอย่างแน่นอนในครั้งนี้เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าใครจะได้ไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ผีจะว่ายังไงเมื่อเมเล่เปิดเผยเบื้องหลังฟอร์มฮอตในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ของเขา โดยอุสมานเดมเบเล่ปีกความเร็วสูงของปารีสแซงต์แชร์แมงออกมาเปิดใจถึงฟอร์มการทำประตูสุดร้อนแรงในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า รวมถึงความรู้สึกนะฮะหลังที่พาทีมแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ โดยเดมเบเล่เองทำผลงานได้อย่างสุดยอดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา โดยเฉพาะหลังจากที่ขึ้นปี สองพันยี่สิบห้า จนช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ในช่วงทุกรายการในประเทศ รวมไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกของสโมสรในครั้งนี้ โดยผมมองว่ามันเป็นฤดูกาลของพวกเราทั้งทีมซะมากกว่านะ ทุกคนเองก็ยกระดับฝีเท้ามากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะในลีกลีกเอิงหรือว่าแชมเปี้ยนลีกเราเล่นกันได้ดีมากขึ้น ส่วนตัวแล้วผมก็ได้ความมั่นใจมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ยิงได้หนึ่งหรือสองประตู เพราะเมื่อคุณยิงได้ สองถึงสาม วัน ความมั่นใจก็พุ่งสูง เพื่อนร่วมทีมก็ช่วยผมได้เยอะมาก และผมเองก็จัดการหาพื้นที่หน้าประตูได้ดีขึ้น เพื่อจะทำประตูในครั้งนี้ ซึ่งดาวเตะในวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ ก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ ยังคงได้กล่าวถึงความรู้สึกที่ได้ชูถ้วยแชมป์ยุโรปใบใหญ่กว่า แต่เขาจะบอกว่าถ้วยมันหนักนะ แต่สวยงามมากกว่า มันเป็นถ้วยที่สวยที่สุดที่ผมเคยเห็นเลยก็ว่าได้ มันคือฝันที่เป็นจริง ได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกกับเปเช ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของสโมสรในครั้งนี้ด้วย ยิ่งทำให้มันพิเศษเข้าไปใหญ่ ส่วนเป้าหมายในฤดูกาลใหม่ อดีตแข้งบาร์เซโลนาได้กล่าวบอกว่า เป้าหมายยังคงเหมือนเดิมกับฤดูกาลที่แล้ว เราเองนั้นก็รู้ดีนะว่าเราจะเป็นหนึ่งในทีมที่ทุกคนอยากจะเอาชนะ แต่เป้าหมายของเราก็เหมือนเดิมนะ คือคว้าชัยชนะในทุกถ้วยที่ลงเล่นในครั้งนี้ ซึ่งเดมเบเล่เองนั้นก็เตรียมนำเปเชลุ้นรายการต่อไปในศึกยูฟ่าซุปเปอร์คัพที่จะพบกับสเปอร์ในวันพุธที่จะถึงนี้ ก็เป็นว่างานนี้อุสมานเดมเบเล่นะฮะก็ยังน่าสนใจอยู่ไม่ใช่น้อย แต่ว่าจะมีโอกาสได้เจอกับผีหรือไม่ งานนี้ยังไม่มีใครรู้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงทีมระดับตำนานเมื่อซัสกี้สุดงงฮอยลุนไม่อยากจะซบมิลานนะ เมื่องานนี้ทางด้านของอาบริโกซัสกี้แปลกใจที่ราซุสฮอยลุนไม่มีใจอยากจะมาเล่นกับเอซีมิลานทั้งที่แมนยูเองนั้นกำลังอยากจะโลกเขาขณะที่ร็อกโซเดลี่เองก็ซึ่งเป็นทีมระดับตำนานพร้อมจะอ้าแขนรับเขาเข้าสู่ทีมโดยอาบริโกซัสกี้ตำนานกุนซือชาวอิตาเลียนได้แสดงความแปลกใจที่ราซุสฮอยลุนกองหน้าของแมนยูไม่อยากจะย้ายมาเล่นกับทางด้านของฝั่งเอซีมิลานในครั้งนี้ โดยการนี้อนาคตของฮอยลุนเองกับแมนยูเองนั้นก็เกิดความสั่นคลอนอย่างหนักภายหลังจากที่ต้นสังกัดนะฮะเบนจามินเชสโกมาร่วมทีมซึ่งก็มีข่าวลือบอกว่าแมนยูเองนั้นพร้อมที่จะปล่อยนะฮะเขาออกจากทางทีมและแบบยืมตัวโดยที่มิลานเองก็สนใจจะดึงเขาไปร่วมทัพแต่ว่าดาวจังเชนบากกลับอยากจะอยู่แข่งแข่งตำแหน่งในทัพของปีศาจแดงในครั้งนี้กันต่อไป โดยการนี้ช็อกสกี้เปิดเผยบอกว่าผมไม่เข้าใจว่าความคิดของเขาเอาซะเลยถ้าเกิดทีมระดับมิลานทาบทามคุณแล้วในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วก็คุณก็ควรจะรีบเก็บข้าวของแล้วก็ขึ้นเครื่องบินตรงมาที่มันสเพนซ่าเลยทีถึงจะถูกในโลกฟุตบอลนะมิลานคือชื่อที่เป็นตำนานเลยนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ